สำหรับวันนี้มีใบกิจกรรมเสียงของอะไร เพื่อให้เด็กๆได้ลองวาดภาพสิ่งที่คาดคะเน สิ่งของที่อยู่ในกล่องนะคะสำหรับใครที่ไม่มีสามารถวาดภาพลงกระดาษอย่างอื่นได้เลยค่ะ ลองวาดภาพบันทึกผลการทดลองดูนะคะ
ค่ะ ซึ่งครูมนจะให้ครูแอมเขย่า เปรียบเทียบเสียง และจับคู่กล่องที่มีรูปภาพกับกล่องที่มีหมายเลขว่ากล่องใดบ้างที่มีเสียงตรงกันค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะ งั้นเรามาเริ่มการทดลองโดยการให้ครูแอมเลือกกล่องที่มีตัวเลขกับกล่องที่มีรูปภาพได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะคุณครูติ๊ก งั้นเราเริ่มกล่องแรกกันเลยนะคะหมายเลข1ค่ะคุณครูแอม คิดว่าน่าจะเป็นลูกแก้วค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงพร้อมๆกันนะคะว่ามันจะเสียงเหมือน เดี๋ยวเรามาฟังเสียงพร้อมๆกันนะคะว่าเสียงจะมีความแตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไรนะคะ
เป็นอย่างไรคะครูแอม
ถ้าฟังจากเสียงเสียงแตกต่างกันมากเลยค่ะคุณครูติ๊ก
แสดงว่ายังไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ งั้นครูแอมคิดว่าจะเป็นภาพอะไรต่อไปคะ
ขอทดลองเลือกอีกภาพหนึ่งนะคะ ขอทดลองเป็น คลิปหนีบกระดาษค่ะเด็กๆลองฟังเสียงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะใช่หรือไม่ค่ะ เหมือนกันเลยค่ะคุณครู
เด็กๆมีความคิดเห็นเหมือนกับครูแอมไหมคะ โอเคค่ะ งั้นเราเริ่มการทดลองกล่องที่2เลยค่ะ ครูแอมจับคู่ไว้นะคะ หมายเลข1คุณครูแอมคิดว่าคลิปหนีบกระดาษ ต่อไปกล่องหมายเลข2คิดว่าคืออะไรคะ
กล่องที่2ผมคิดว่าน่าจะเป็นลูกแก้วค่ะคุณครูติ๊ก
เริ่มการทดลองได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันนะคะ พร้อมแล้วนะคะเด็กๆ
เป็นอย่างไรคะ
เสียงยังแตกต่างกันอยู่ค่ะเด็กๆแสดงว่า เสียงในกล่องนี้ยังไม่ใช่นะคะงั้นขอเปลี่ยนเป็น
ยัง
กล่องของเมล็ดถั่ว
แดง
แดง เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันนะคะว่าจะเหมือนกันหรือเปล่า เย้เสียงเหมือนกันเลยค่ะ
เก่งมากๆเลยค่ะครูแอม เด็กๆมีความคิดเห็นตรงกับครูแอมไหมคะ เอาล่ะเราเริ่มการทดลองกล่องที่3กันเลยค่ะ
และกล่องที่3ค่ะคุณครูติ๊กก็คือกล่องของลูกแก้วค่ะเรามาฟังเสียงกันอีกครั้งนึงนะคะว่าเหมือนกันหรือแตกต่างกัน เสียงมันเหมือนกันค่ะเด็กๆและที่สำคัญนะคะน้ำหนักของสิ่งของที่อยู่ในกล่องก็มีน้ำหนักที่ใกล้เคียงกันนั่นเองค่ะเด็กๆ
เก่งมากๆเลยค่ะครูแอม ครูแอมจะถูกต้องหรือไม่ เราไปดูเฉลยกันเลยค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมเอ่ยกิจกรรมในวันนี้นะคะ เปรียบเทียบเสียงที่เหมือนกัน ซึ่งเสียงที่เหมือนกันก็เกิดจากแหล่งกำเนิดเสียงเดียวกัน นั่นก็คือแหล่งกำเนิดเสียงในวันนี้ก็คือคลิปหนีบกระดาษ เมล็ดถั่วแดง และลูกแก้วสำหรับเด็กๆที่อยู่ทางบ้านนะคะ เด็กๆสามารถค้นหาแหล่งกำเนิดเสียงอื่นๆ อย่างเช่น ก้อนหิน ลูกเทนนิส หรือเมล็ดทราย และลองไปหากล่องที่มีความทึบเพื่อมาเล่นเกมกับผู้ปกครองนะคะ ซึ่งสำหรับกิจกรรมในวันนี้ คุณครูติ๊กก็มีเกม Word Wall มาให้เด็กๆเล่นอีกเช่นเคยค่ะ เป็นกิจกรรมการจับคู่ภาพกับตัวเลข ซึ่งกิจกรรมในวันนี้ให้เด็กๆจดจำไว้ให้ดีๆนะคะ แล้วไปเล่นเกมกันสำหรับวันนี้คุณครูทั้ง3คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ